ตรงกันข้ามกับอีกคนนึงนะครับเมื่อวานนี้อายุ หกสิบเจ็ด นะครับต่อมอิจฉาเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรไม่ทราบหลายคนก็จับตาว่าชนะล้านสี่ของชัชชาติจะทำให้พลเอกประยุทธ์ออกมากรีดกราดวีดวายโมโหกาดเกี้ยวตาเขียวปัดเมื่อไหร่เมื่อวานนี้ออกทันทีนะครับผู้สื่อข่าวถามคิดยังไงกับชัชชาติแลนด์สไลด์ก็บอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจล้านสี่ไม่มีนัยยะอะไรไม่ได้กระทบกับรัฐบาลนักข่าวถามต่ออีกว่า แต่ว่าล้านสี่เนี่ยมันเยอะนะก็บอกไม่เยอะกรุงเทพแค่จังหวัดเดียวของประเทศไทยหลังจากนั้นกระแสวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ดังกระหึ่มคนของรัฐบาลปรินาก็ออกมาด้อยค่าชัชชาตินะครับท้าให้ชัชชาติลาออกจากผู้ว่ามาแข่งกับประยุทธ์โดยลืมไปว่าจริงๆชัชชาติกับประยุทธ์เคยแข่งกันชิงตำแหน่งนายกแล้วและผลคือประยุทธ์แพ้ย่อยยับพรรคเพื่อไทยที่ชัชชาติเป็นแคนดิเดตชนะพรรคพลังประชารัฐของประยุทธ์แต่ประยุทธ์ได้เป็นนายกเพราะประยุทธ์ตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนมาเลือกตัวเองดังนั้นในการแข่งสนามจริงประชาชนเลือกชัชชาติและเพื่อไทยก่อนประยุทธ์ไปนานแล้วนะครับ